อ่ามาแล้วนะจ๊ะมาแล้วหมอดูไก่น้อยในตำนานจ้าลูกไก่ให้โชคนะครับไก่ทำนายโชคจ้าเอาอยู่ตรงนี่ตรงติดกับพญานาคนี่นะครับพี่น้องมาได้เลยนะครับอยู่อยู่ตรงนี่อยู่ตรงใกล้ๆกับพญานาคนะครับ นี่มาได้เลยจ้าอยู่อยู่ตรงท้ายซอยอ่า
หันข้างบนออกหยังลูก
ตรงซอยสิบสามนะครับพี่น้องซอยเทศบาลสิบสามเนาะจ้า
เห็นบ่
หมอดูไก่น้อยในตำนานกลับมาแล้วจ้าขอบคุณกับยอดวิวเจ็ดล้านวิวนะครับขอบพระคุณหลายๆจ้าวันนี้อาจารย์ มามาให้เมืองอีกนะครับเพราะว่าหลายๆคนถามหาเนาะมีแต่ถามหาละบ่มาจักเทือ
ปีใหม่บ่ได้มาอีกบัดนี้บ่ได้มาว่างานได้สิลงเหนือได้บัดนี้
โอ้เพิ่นจะไปเหนือแล้ววันนี้น่ะ
เหนือแล้วได้ไผจะเบิ่งฟ้าเบิ่งคนขึ้นเหนือแล้ว
จ้าจ้าฟ้าวมาเมืองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆน่ะเพิ่นอยู่พุ่นหลาฮอดบ่ายฮอดค่ำแหละคันกัน
แล้วสิไปเหนือได้บัดนี้
เออเดี๋ยวเพิ่นจะไปเหนืออีกหลายเดือนเพิ่นเดี๋ยวบ่ได้มาในปีหน้าพุ่นเนาะ
ช่วงนี้ฝนหลายยังไปบ่ทันได้เนี่ย
วายพรุ่งนี้มาไม่ได้จ้าเพิ่นเพิ่นมามื้อเดียวมื้อนี้
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
อ้าวดูเลยดูเลย
กี่จังหวัด
นี่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเป๊ะๆจ้า
งวดที่มา ก็ได้นางลง
เอาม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 าเมืองมาเอาโชคนำกันนะครับ จ้าผมแอดมินโอละหนอนะครับขอบคุณกับยอดติดตามนะครับตอนนี้เจ็ดล้านวิวแล้วนะครับพี่น้องอยากให้
ลำบากครับว่า
ได้เมืองกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีฉลองครบครบสิบล้านวิว จ้านอนอนอเอาเอาไทยพี่น้องมาเมืองน้ำกันมาเมืองน้ำกัน
ใช้ตอดเท่านี้เจ้าก็จ่ายเท่านี้ใช้ตอดเลขนี้เจ้าก็จ่ายเท่านี้
มาเมืองน้ำกันครับมาเมืองน้ำกัน
ตอดเลขใดเจ้าจ่ายเท่านี้อยู่กับวาสนาของเจ้าสิน้อยหรือหลาย
จ้า อ๋อ
วาสนาเจ้าหลายเขาเอาหลายวาสนาเจ้าน้อยเขาเอาน้อย
จ้า
แต่ถ้ามันติดตอด
เอาเอาผู้ใดเดินทางก็เดินทางปลอดภัยนะครับแต่ว่าเมื่อนี้กะ
เกินสองร้อย
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเมืองน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหมอดูไก่น้อยในตำนานนะครับนี่
ฮะ อ่าเบิ้งได้หมดครอบครัวลูกเจ้าเป็นใดผัวเจ้าเป็นใดเบิ้งได้หมดเฮียนนั่งลงเลยอย่ารู้จักครับนั่งลง
จ้าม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 าเอาโชคน้ำกันนี่
เบิ้งดวงแล้วปั๊บมาต่อได้เจ้าไปเบิ้งอยู่บ้าน อ่างวดบางหัน สองตัวล่าง
มาแล้วนะครับหมอดูไก่น้อยในตำนานลูกไก่ทำนายโชคจ้าออกทีวีมาแล้วนะครับแล้วก็
ตายอยู่ในนี้ อยากเบิ้งหนีนั่งลงมีหนีว่าเจ้าเย่
ออกเพจคนพิสัยบ้านเฮานะครับพี่น้องตอนนี้ยอดเจ็ดล้านวิวนะครับ
ผู้นั้นได้เบิ้งดวงแล้วมันขาบเลขให้บ่
นี่
เลขอยู่ในนี้
ขอบคุณนะครับผมแอดมินโอละหนอนะครับขอบคุณกับยอดติดตามนะครับกับเจ็ดล้านวิวแล้วนะครับพี่น้องเขาเดี๋ยวเขาจะได้ฉลองสิบล้านวิวเนาะพี่น้องเนาะเอาเฝ้ากดไลค์กดแชร์กันด้วยเยอะๆนะครับมึงเป็นมูกันเนาะได้เอาโชคเอาลาภนำกันนะครับมา
ก่อนปีใหม่ เอาก่อนปีใหม่เด้อสิบล้านวิวเด้อ
จ้าปีใหม่เดี๋ยวเขามาฉลองสิบล้านวิวอาจารย์
ล้านวิวเลยเข้าดาว
เดี๋ยวตั้งขบวนนางรำงามๆเลย
เข้าดาวเลย
จ้า นี่นี่นี่อ้าวลูกไก่ตัวเดิมมาแล้ว
ถือว่าเจ้างวดว่าหันเลข อ้าวบ่ซื้อไปแล้วงวดหน้าอยู่ในนี่เขาเจ้าจะได้นั่งลง
มามามา เอามาเมืองลงมาเมืองนี่นะนี่นะคอยได้
งวดที่แล้ว
ได้กับเราในสองงวดแล้วนี่
ข้างบนออกอะไรงวดที่แล้วข้างบน อ่าแปดสาม
อ้าวเป๊ะเป๊ะแปดสามจ้า ปาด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 
ผู้ใดอยากได้ก็มาขอเอา
<laughs> ให้เมืองใกล้ๆจ้าจ้าหรือหลายคนก็เอาเพื่อนเฮ็ดจังไหนคือไก่คือเก่งแท้
ผู้ใดอยากได้นั่งลงเด้อบ่ต้องอายนั่งลงนี่ฟังผมเบาอย่างเดียว
นี่มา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  เออ
อ่าลูกเป็นจังไดผัวเป็นจังไดเบิ่งได้หมดผัวสิได้ป๋าบ่เมียสิได้อีกบ่ลูกสิได้เบิ่งบ่เบิ่งได้ทุกอย่างบ่ต้องอายนั่งฟังผมเบาอย่างเดียว
อื มจ้า
ผู้ก็บ่เอาไปได้หรอก ปีหน้าพศเท่าไหร่ ดึงมา ดึงมาอีก
ปีอ้าวปีหกสิบสี่เออเอาบอกดึงกระดึงเอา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  โอ้เก่งเก่งเก่งลูก อ้าวมาโอ้มันก็
เบิ่งมาบ่ต้องอายบ่มีหยังน่าอายนั่งฟังผมเว้าซื่อๆ
มันโตใหญ่นะไก่
ถ้าอายบ่ได้เบิ่งเจ้าเทียบัดนี้ปีใหม่จะค่อยจะมาอีกบ่ได้มาดูเด้
เออ จ้า
อาวันปิยะมหาราชวันที่เท่าไหร่วันปิยะ
ยี่สิบสามนะครับอ้าวคักอยู่คักอยู่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
วันนี้นั่งลงยังค่อยสิได้
จ้า
นั่งลงให้ผู้นั้น ได้ได้มาขอมันอยู่ในนี่ล่ะเลข เพิ่นได้ไปหลายงวดแล้วนี่
นี่แหละนี่แหละนี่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 เมื่อนี้สิ
หกบวกหกเป็นเท่าไหร่ อ่าหกบวกหกเป็นสิบสอง
อ้าวสิบสองสิบสองเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
งวดสีมาอยู่นี่เก้ขันอยากได้นั่งลงขันอยากเมิดหนี้เมิดสินน่ะมีหนี้มีสินบ่ นั่งลงขันอยากได้ เบิ่งดวงพร้อมมันคาบเลขให้เจ้าพร้อม ได้น้ำเขาบ่งวดว่าหัน
นี่เครื่องรางของขลังอาจารย์
นี่เจ้ ถึงน้ำเพิ่นบ่ ถือกินบ่
<laughs>
บ่ต่ำก็หาร้อยบ่งวดว่าหันแม่นบ่ หาลูกละ งวดบางหันสองตัวลางออกหยังลูก ดึงมาอีก ดึงมาไกลๆดึงมาอีกดึงมาดึงมาดึงมา
อ่าคือเป๊ะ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 
ดึงมาไกลๆยังไม่เห็นดึงมาดึงมาไกลๆดิออกแรงหน่อยสิ
เออนี่นี่นี่
เออออกแรงหน่อยดึงมาดึงมาไกลๆอ่า บ่ห่าง
โอ้เรา เราหิวข้าวหมดนี่
อ่างวดสิมาอยู่นี่ผู้ใดอยากเมิดดีนั่งลงหานาที
<laughs> จ้า
ยืนตาเหลี่ยมแม่แม่อยู่นี่บ่เมิดดีจักเทีย
อ้าวมึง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 มามึงน้ำกันจ้ามึงมึงน้ำกันเด้
ดวงแล้วใกล้ข้ามเลขไก่พร้อม
อ จ้า
นี่วันที่หนึ่งอ่ะเอาบ่มีหนีบ่ เดี๋ยวนั่งลงรถ ผู้ใดเบิ่งผู้นั้นก็ได้ เมิดดีเมิดสินย้อนเขานี่ก็ แปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่เอามา มาตั้งใจทำแปดบวกแปดเป็นเท่าไหร่มาดิ ไหนเหรอแปดบวกแปดได้ ดึงมา
เอารางวัลที่หนึ่งน้ำไก่หน่อย
ดึงมาดึงมาเออได้สินั่นแล้วแล้วนั่งลงครับนั่งลงนั่งสาดเลยนั่งตาม
เอ๊มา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  อ่านี่เพิ่นสิเมืองเพิ่นสิมาเอาโชคนำไก่น้อยนะครับนี่มานั่งลงละอ้าว
เคยจะเจอดอกน้ำไก่หน่อย
ว่าหันคือก้อนเลย
จ้า
กินมาหลายงวดแล้ว
<laughs> กินมาหลายงวดงวดนี้แหละครับงวดนี้นะสิได้นะงวดที่แล้วผมก็ผมได้มาสองงวดแล้วนี่
สองห้าสองห้าหกศูนย์
ศูนย์ศูนย์ก็เกินนี่ฮะ
สองห้าหกศูนย์
หกศูนย์แต่ว่าก็ได้สองปีแน่ล่ะแต่ศูนย์หกเคยแม่นได้หาที่เจ็ด
<laughs>
ศูนย์หกก็หาที่เจ็ด
จ้า
แต่หกศูนย์ก็ได้สามปีแล้วแหละ เห็นบ่
หกสิบเอ็ดปี
เออหกเจ็ดหาที่หาที่เจ็ดหกที่เจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
หาที่เจ็ดปีก็ตายมันบ่ เออศูนย์หกหกศูนย์หกได้สามปี มันบ่ ที่สูงสุดก็เกินนี้ยาย ก็เกินสองร้อยเก้าเก้าดอกต่อเท่านี้ก็จ่ายเท่านี้ต่อเท่านี้ก็เสียเท่านี้สูงสุดก็เกินนี้วันหยังวันเกิด
เอาคือสิอ๋อให้มันให้มันให้เขาเสียเงินตามที่ไก่หน่อยตอดออกไป
เออ เออเออสูงสุดก็เกินนี้
ห่วยบัดเทื่อมันตอดหลายข่อยก็สิบ่ได้เสียหลายล่ะ
ได้
<laughs>
ตอดหลายวาสนาเจ้าหลาย
จ้า
แล้วแล้วคนที่ยืนเบิ่งน้ำข่อยสิเห็นเลขน้ำข่อยบ่
ตอนน้อยวาสนาเจ้าน้อย บ่แล้วเลขอยู่ในหนีว่าเลขอยู่ในหนีเจ้าไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านผู้เดียว
อ๋อ คือเจ้าอยากได้เลขน้ำข่อยก็ซอยข่อยจ่ายค่าไก่หน่อยนะ
เลข เออไปเบิ่ง ฟัง
<laughs> จ้าเออ
เออโอเคโอเค
เกิดวันหยังเกิดวันหยัง
แม่นแม่นแม่น
เกิดวันจันทร์
อาลูกละเดือนหยังรู้จักบ่
เดือนกุมภา
เดือนกุมภาอยู่ในปีขานขันเมษาเป็นปีกระต่าย
แมน แมน
ตอนเจ้าเกิดมาอยู่ในปีเสือนะบ่ปีกระต่ายเด้อ
แมนแมนแมน
เข้าใจการมันละ
แมน
อาลูกหลานเราสิรวยบ่พวกนี้ ขันรวยเอาคาเบื้องหลายขันบ่รวยเอาคาเบื้องน้อยสูงสุดบ่เกินนี้อยากให้เขาเอาหน่อยให้เอาหลายเลยยาย
ใครอยากรวยก็อยากเอาหลายกว่า
เอาแล้วแต่วาสนาเนาะเอารวยมากเอามากรวยน้อยน้อยตัดสินใจเองโอ้สองแปดหายายรวยอยู่ดอกอ่าแสดงเออรวยอยู่
ก็สั่นข่อย มาขาไก่หน่อยเด้อมันบ่ถื
เออบ่
<laughs>
อ
หยังได้บ่หลาย
จ้า
สิรวยดอก
เจ้ามานี่ทุกเทื่อมันบ่
เออผมมาประจำอยู่นี่
เออ
มาจัดการมาเลยครับก็ตีกัน
ข่อยบ่ถือข่อย
เออ
มาขาไก่หน่อยแท้
เออครับ
จ้า ได้อยู่ได้อยู่ผมได้มาสองงวดแล้วครับ
เออ
เล่นเล่นนำมาหาอาจารย์นี่
ข่อยบ่ได้ขาดอกเนาะไก่หน่อยเนาะ
จ้ามันนี่มันนี่มาส่งค่ารถส่งค่าเอา
เอาไปเลย สาธุให้รวยเด้อ
ส่งค่าอาหารไกลน้อยอย่างมันนี่
ไก่หน่อยเอ้ย
จ้า
โชคสิมันก็อยู่นำเจ้าล่ะ
อ้าว
เจ้าอยากรวยมาจ่ายค่าไก่หน่อยน้ำข่อยแหน่ให้ข่อยให้เบิ่ง
<laughs>
จันก็ไว้เบิ่ง
จ้า
เออผู้เดียวผู้เดียว
เบิ่งผู้เดียวข่อยเด้
ผู้เดียวจ้ะ
เอาผู้เดียวแคนๆนะงานนี่
ผู้เดียวเบิ่งผู้เดียว
ให้รวยเด้ออีหลาไก่หน่อยเอ้ย
แปดห้าบ่ เคยกินบ่ยี่ห้อนี่ยี่ห้อดังก็ยี่ห้อแปดห้า เห็นบ่ยาย หลังสงกรานต์ไปกินดู
เงินเงินแม่ไปใส่เงินพันข่อยย่างไปย่างมาแถวนี้ข่อยก็เบิด นักตกละพัน
นั่นโซ่เจ้าเขามาแล้วเป็นยังบ่เอา ห้าเจ็ดตรงๆเลยว่าเจ้าเจอผมจะได้ไปแล้วห้าเจ็ด
แม่นบ่
บ่คือพ่อเลยบ่อายุเจ้าของ ซื้อบ่งวดว่าหัน
ซื้อเจ้าข่อยไปซื้อเก็ดข่อยไปซื้อแปดเก้า
ข้างล่างอายุเจ้าของบ่คือพ่อเลยมันบ่
ซื้อแปดเก้าก็หาเก้าเลขสองตัว
อืม
อายุเจ้าของบ่คือพ่อนั่นห้าเจ็ดตรงๆเลยถ้ามันเจอผมจะได้เงินแสนเงินล้านแล้ว ปีนี้ครึ่งช้าง ห้าสิบเจ็ดปีเออ
โอ้คือดีแท้ จ้าสาธุ
นั่นแหละมีสัตว์ใหญ่ปีนี้มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่อยู่บัดนี้ซื้อพ่อสอไว้ได้ยายเด้อ
ได้หลังเลขน่ะ
ฟังศูนย์หกหกศูนย์เจ้าซื้อไว้ชุกงวดเด้อบัดนี้เด้อ อายุมันออกไปแล้วบัดนี้เหลือพ่อสอเคยถึงเถอะบ่พ่อสอเกิดจาก อ่า สิบห้าบวกสิบห้าได้
จ้า อืม
ชัดๆเด้อผมก็เห็น
จ้า
ชัดก็เห็นเบิ่งเบอร์โทรเราบ่
<laughs>
เอาเบอร์โทรเขาไปนำแน่
เอาเบอร์โทรอาจารย์นะครับ นี่เอาเอาเอาเดี๋ยวซูมใกล้ๆนี่เบอร์โทรอาจารย์เนาะติดต่อได้เลย
ใกล้ๆ
อยากมึงทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือว่าติดต่ออาจารย์ไปไปโชว์ไปให้มึงฮอดบ้านก็ได้นะครับเพิ่น
ทางโทรศัพท์ก็ได้
ติดต่อเพิ่นได้มีงานไปได้เออ เพราะว่าอันนี้ของเฮานี่เป็นเหลือผู้เดียวมันบ่นี่ในเมืองไทยนี่
รับโชว์ตามงานก็ได้
โชว์โชว์ไก่นี่ ดูดวงนี่นะอาจารย์
รอบผ่าจิตมันก็ได้
อ๋อ
โชว์ก็ได้
ครับ
มีงานอีเวนต์งานอย่างก็ตาม
จ้าเพราะวันนี้มันนี่เหลือเหลืออาจารย์ผู้เดียวมันบ่ครับที่ว่าเฮาคุยกัน
ผู้เฒ่าตายหมดแล้ว
ครับโอ้ก็เป็นภูมิปัญญาแนววิชาถ่ายทอดกันมาเนาะเขาก็ต้องมาฝึกจ้า
หมอดูอีสานครับหมอไก่น้อยเอิ้นหมอดูอีสาน
หมอดูอีสานหมอไก่น้อย
มรดกอีสาน
มรดกอีสาน
หมอดูอีสานมีมาแต่สมัยบรรพบุรุษ
จ้ะ จ้า
แต่สมัยรอสมัยเกียน
ครับโอ้สมัยนายห้อยพุ่นเนาะ
แต่สมัยปู่ย่าตายายพุ่น
ครับ
สมัยรอสมัยเกียน
อืมอืม
มีวาสนาบ่เห็นทำตายถึงจะซื้อ
ครับ
เรียกว่ามรดกอีสาน
มรดกอีสานเนาะอันนี้เนาะเออ
ตะกี้เป็นนกตอนนี้นกมันบินเก่งแล้วเป็นไก่มาแทน
อ๋อตะกี้แต่แรกเป็นนก
ครับเป็นนกตะกี้
อ๋อ
มาจากนกมาจากประเทศจีน
จ้าครับ
ตอนมันเกิดที่จีน
ครับ
อันนี้คนจีนมาเผยแพร่ในไทย
อ๋อ
เรียนไว้
เขาเลยเรียนไว้อ๋ออ๋ออ๋อเพราะว่ากับโบเห็น
ตะกี้มันเป็นนกเป็นนกมันบินเก่ง
ครับ
นกประเทศใดก็บินเก่งเลยเอาไก่มาแทน
อ๋อเลยเอาไก่มาอืม
อ่างวดที่แล้วข้างล่างออกอะไรงวดที่แล้วข้างล่าง
ครับ
อ่าห้า
อ้าวห้าเจ็ดเป๊ะๆเลยจ้าโอ้ยตาสะอ่อนอยู่
เออห้าเจ็ด
มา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 ลงมาเมืองน้ำกันจ้ามาเอาโชคน้ำกันนี่
ความเด้อเบิ่งลายมือเบิ่งลูก
จ้า
มักซื้อเลขบ่อยากได้เดี๋ยวนางลงเมื่อนี้เมื่อสินกับนางลงถือน้ำเขาบ่งวดว่าหันถือกินบ่บ่ต่ำก็สองร้อยบ่เคแม่นบ่เอางวดบางหันข้างบนออกยังลูกข้างบนงวดที่แล้วออกแปดสาม
ปลาแปดสามเป๊ะๆจ้า เออ
ได้จะได้งวดที่มานางลงนี้
จ้า
จ้ายอดวิวให้ได้สิบล้านเด้อรออัน
สิบล้านเขาฉลองใหญ่อาจารย์ฉลองใหญ่
จัดไปเลย
จ้า จ้า
ได้สิบล้านท่านมืออื่นเนี่ยเข้าดาวฮอดเป็นบั้งไฟพญานาค
แมนครับแมนแมนแมนยังว่าดีอยู่ว่าโอ้อาจารย์สิมาให้มาอีกบ่น้ออะไรนะเออจ้า
มาเมียโอ้แลลงมาตะบุญตะบุญบุญเนาะ
จ้านี่นี่เพิ่นก็มาไก่เพิ่นอยากมาให้ให้ได้เมืองกันเนาะนี่มาเมืองเด้อจ้าหมอดูไก่น้อยจ้า
ร้อยบว
ไก่น้อย
กร้อยเป็นเท่าไหร่ร้อยบวกร้อย
ร้อยบวกร้อยได้สองร้อยอ้าว
บวกเลข
เป๊ะเลยมาดูจ้ามาดูเขาทำยังไงเนี่ยเอา
ที่มาดูนะ
ลูกไก่ให้โชคจ้าไก่ทำนายโชค หมอดูไก่น้อยจ้ามาเมืองเด้อนะ
หมอไก่น้อย
อ่า
บวกเลขก็เป็นลบเลขก็ได้ข้ามหัวก็ได้เอาลูกสามสิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่สามสิบบวกสามสิบ
อ้าวนี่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 
สิบบวกสิบได้ไหมอ่ะ
นี่นี่นี่
แล้วบอก
ฟัง
นี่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 
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเด้อ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจ้า
ลูกสาวสิได้เพิงบ่ผัวสิได้ป่าบ่เบิ่งได้หมดตัวอย่าง
เป๊ะเป๊ะ เออเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
จักบาทจ้ะนี่
ในนี่มีคำตอบอยากรู้นางลง
คาฟูจักบาท
ใกล้ตอดเลขนี่ก็จ่ายเท่านี้ตอดเท่านี้ก็เสียเท่านี้
บ้าน จะเสียเงินตั้งแต่มาจ่ายมัน
ลองเบิ่งลองเบิ่งได้ กับวาสนาวาสนาใครกับเจ้า
ลืม โอ้ย ไม่ไหวดอกมันคือผู้เสียวเท่าไหร่มันทรงอ่ะ
วาสนาเจ้าหลายเขาก็ตอดเอาหลายวาสนาเจ้าน้อยเขาก็ตอดเอาน้อยเจ้าเกิดเพราะสอหยัง
เตี้ย สองหกจ้า
สองหกปีกุลเอานางลงเสียสู้ฟังกันอยากรู้
มีเงินเดี๋ยวจะยืมสักกี่
เอา
เอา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 
บาท
มาอยากได้
เอา
งวดที่แล้วข้างบนออกอะไรลูก ดึงมาข้างบนงวดที่แล้วดึงมาดึงมาอีกดึงมาไกลๆออกแล้ว
บนบน
โอ
แล้ว ดึงมาไกลๆงวดที่แล้วดึงมาอีก
้แปดสามเป๊ะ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 
มีคนเบิงว่ะจะเอาใส่บุญน้ำ
อ่าแปดสามมันบ่งวดที่แล้ว
เออจ้า
งวดที่แล้วแปดสาม
มันฉลาดนะอยากได้
งวดสิมาอยู่นี่ ปีนี้เจ้าสิรวยบ่ลูกสิได้อาศัยบ่เบิ่งได้เมื่อตัวอย่าง อ่าปีนี้เขาสามสิบแปดแล้วในนี่สิมีคำตอบมันอยากรู้นางลงเลย
อ้าวนี่เลยค่ะครูค่าขายลูกไก่จิกหกสิบบาทนะคะมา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 ชมมาชมมาเรื่องกัน
เดือนเดือนยังกับเจ้า
ต้องลองต้องลองต้องดู
อืมเดือนพฤศจิกาค่ะ
เจ้าว่ามักซื้อเลขบ่ซื้อบ่งวดว่าหันเป็นหยังก็บ่ซื้ออายุเจ้าของ
ชอบ
บ่คือพ่อเลยบ่
สามเจ็ดได้ลงสาม
เออนั่นละสามเจ็ดเจ้าสามแปดแล้วเจ้า
ไม่ออกอะไรไม่ออกอะไรที่วันนี้บอกหน่อยเร็ว
พึ่งคุด พึ่งคุดเด้ออยู่ในนี่ละเอาพญาครุฑ
<laughs>
หมายเลขสามหก ครุฑหมายเลขสามหกมา
อุ้ย
เป๊ะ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 
คุณ ฉลาด
งานตามกระถาแฟนฝรั่งอะไรได้ปีได้
จ้า
อ่าหวยหวยงวดนี้อะไรบอกหน่อยเร็ว
ขี่คุดเด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เดี๋ยวเบิ่งให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนให้รับฟังเด้อ
นี่
ตอนนี้ท่านพึ่งครุฑ น้ำใจบริสุทธิ์หายกังวล จากอันตรายใดๆมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนครุฑแก้วบัวละพาเกณฑ์ชะตารุ่งโรจน์ปราโมทหมาย อันญาติมิตรสหายแสนสบายชวนอุ้มชูกตัญญูกตเวทิตานำมาต่อบุญคุณ ไม่เสื่อมสูญการคบค้าวาจาจริง แม้เป็นหญิงอยู่เดียวดายหรือเป็นชายอยู่เดียวโดดเทวดาโปรดให้เจอคู่อยู่เป็นสองจะได้คู่ครองเลื่อนยศปรากฏนามเออดีอยู่หรอกละ
จ้า
คนแฟนบ่
หวยนะหนูอยากได้หวยเอาหวยให้หน่อยไม่มี
เออเดี๋ยวมีแฟนบ่ เออบ่มีสิได้ผัวเด้อปีใหม่เด้อ
เอาเอาหวยก่อน
แต่เบิ่งลายมือ อนาคตสิได้ผัวรวยเด้อเจ้าเด้อ ถึงเฒ่าก็รวยสิได้ผัวมีอายุจะน้อย เออหาเสียกันไปแฟนเจ้า เป็นคนมีสตางค์เด้อเจ้าตดถึงคอหมายเลขสองขี่หัวพญานาคเจ้าเป็นหมูพญาเลี้ยงย่างตำเครื่องโหลเด้อผัวเด้อ ได้มาบ่เครื่องไป
หมูน่าจะคนอยาก
เออนี่จะสิเดินไปแต่ปีหน้าเป็นต้นไป
หวยอ่ะอยากได้หวยเพิ่งเอาเข้าไป
เออเดี๋ยว คบหาตอนนี้มีบ่
ไม่มีค่ะ
บ่มีเดี๋ยวจะมีออกมาปีใหม่เด้อ เจ้ามีหนี้มีสินบ่
มีเยอะ
อยากได้สิบสองล้านบ่สิมันต่อให้
อยากได้
เอามาตัวตรีกลางมามา
อุ้ย
อันที่สิบสองล้านกล้าทำบุญน้ำจากล้านบ่ เจ้าสิบเอ็ดล้านพอเด้อ ทำบุญน้ำลูกไก่จากล้านเนี่ย
โอ้ยเงินพรุ่งนี้จ้ะไม่เห็นดอกบัวโตแล้วเนี่ย
เนี่ย บ่ติ
เอาเอา
แบ่งเพิ่นแบ่งให้ตัว
จ้าจ้าจ้า
ใต้ดินใต้ดิน
ไปส่งไปบ่ติ
ใต้ดินไม่ไม่
จ้าจ้าจ้า
บ่ได้ไปบ่ไปได้แล้วบ่มีเงิน
เอาใต้ดินที่
เอาลูกเอาใต้ดินงวดหน้ามา ดึงมาดึงมาอีก ดึงมา
มันได้มันให้กี่ตัว ตัว โอเคโอเคโอเค
อ่าสองแปดแปดอ๋อแต่เพิ่นจะให้เลขพิเศษอยู่ในนั่นอ่า
เอานี่เรียกได้นี่ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านผู้เดียวก็ต้องไปเบิ้งน้ำเด้ออันนี้เบอร์โทรอยากทำบุญน้ำลูกไก่ก็โทรมาตามนี่เด้อ่
นี อ่าอาจารย์มีเบอร์โทร
แล้วไปเปิดเบิ้งผู้เดียวเด้อไปหมดนี่
จ้า เอาเอาหมาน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 แล้วเด้อ
ได้ไปแล้วผู้ใดเบิ้งผู้นั้นได้
จ้า
จ้า เออเบิ้งไปจะเบิ้งอ่ะ งวดที่แล้วข้างบนออก ดึงมาอีกดึงมาไกลๆ ดึงมาแห้ง
เออแปดสามเป๊ะๆจ้า นี่
แม่นบ่ย้ายแปดสามบ่ ได้น้ำเขาบ่เจ้างวดบ้านน่ะ
ก็ว่าจะเอาหมวดนี้
ถือบ่ ถือกินบ่งวดนี้อยู่นี่ยังว่าผู้ใดนางลงมาให้ผู้นั้นเนี่ยบ่เพิ่นได้ไปแล้วว่าหั่นน่ะแต่งวดนี้ก็นางลงตัวบ่นางลงสิได้สิเสียค่าผู้ค่าขายก่อนตัว ตอดเท่านี้กระจายเท่านี้ ตอดเลขหนึ่งกระจายบาทหนึ่งแล้วแต่มันติดต่อเอา วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว อ่ามื้อนี้เศร้าหกเลยมัน เจ้ามีหนีบ่ย้ายเจ้าอยากเหมือนนางลงจะซ่าหานาทีนางลงงวดที่มามันอยู่ในหนีอยากได้ก็มาขอเอา นางลงเลยเกิดพ่อสอหยังรู้จักพ่อสอเกิดเจ้าของบ่ ฮะ ผมมีพ่อสอเกิดบ่ เอาสองตัวล่างออกหยังงวดที่แล้วข้างล่างบ่ ข้างล่างงวดที่แล้วออกหยังครับ ดึงมาอีก
อ้าวห้าเจ็ดเป๊ะๆอืมจ้า
ดึงมา หาเจ็ดมันบ่งวดที่แล้ว งวดที่มาอยู่ในนี่ผู้ใดอยากเบิดหนีนางลงรถ อ่าขันยืนตาเหลี่ยมแบบแบบ
มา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 แมนแมนแมน
นั่งตามสบายพี่
นี่แหละนี่แหละ
นั่งตาเลยครับเกิดพ่อสอยังบอกมา
จ้า
พ่อสอยังเกิด เอาปีหยัง
ไก่ตอดได้หน่อยเสียหน่อยตอดหลาย
ปีหยัง เออผู้เฒ่าแจ้งซาปีหนึ่งแหละเพิ่นว่าปีหยัง
เบิ่งน่ะนะตอด
จ้า
หก ขึ้นมาสองร้อยนะหาไข่นะ
จำบ่ได้เอาแต่เลขอย่างเดียวเท่านั้น
บ่เกี่ยวกันเนาะ
ฮะ